นี่สนุกนะเนี่ยโอเคช่างมันงั้นตอนนี้เดี๋ยวขอไปเช็คดูข้างในเต็นท์ก่อนโอเคเข้ามาข้างในโอ้เต็นท์มันก็กว้างอยู่นะมีโต๊ะมีเก้าอี้แล้วก็ที่นอนให้2อันแล้วก็มีตุ๊กตาอะไรด้วย1ตัวโอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนโอเคดีละถือว่าเต็นท์นี้มันไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่อยู่ตรงนี้คนเดียวมันเหงาเดี๋ยวขอเดินไปดูเต็นท์ฝั่งนู้นเขาดูเขาอยู่ยังไงกันวะโอ้โหฝั่งนี้เขากำลังก่อกองไฟย่างอะไรไม่รู้โชคดีจังเลยเนาะมีเต็นท์อยู่ใกล้กันตรงรถบ้านก็มีคนยืนอยู่ตรงนู้นโอเคเฮ้ยมีลุงอะไรเราเดินไปหาดูก่อนอ๋อสวัสดีครับลุง
เออนี่สวัสดีหนุ่มลุงขอสอบถามหน่อยเต็นท์เองอยู่ที่ไหนนะ
อ๋อเต็นท์ที่ผมอยู่ริมสุดฝั่งนู้นเลยครับ
อ๋อเต็นท์ของคุณดิวสินะ
อ๋อใช่ใช่ครับเพื่อนผมเอง
คือเต็นท์ฝั่งนู้นมันห่างใจจากที่พักตรงนี้มากงั้นเองก็ทำตามกฎที่ลุงวางไว้บนโต๊ะไว้ให้นะ
ฮะอะไรนะลุงมีกฎด้วยเหรอ
มีสิทำตามด้วยนะกฎในป่ามันต้องมีอยู่แล้วสงสัยอะไรหรือไม่มีเพื่อนก็มาหาลุงได้ก่อนเที่ยงคืน
อ๋อขอบคุณมากๆนะครับลุงโอเคเออดีว่ะลุงคนนี้แกแนะนำดีมากบริเวณฝั่งนี้ก็มีแต่ป่าเนาะนกอะไรก็ร้องดังชิบหายโอเคกลับเข้ามาตรงเต็นท์เหมือนเดิมเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนเข้ามาข้างในลุงบอกว่ามันมีกระดาษวางบนอ๋อนี่ไงวางไว้บนโต๊ะเดี๋ยวขออ่านดูก่อนกฎการใช้บ